สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คู่กับผมครับ Mr.K วันนี้ครับ ผมได้ทำตามสัญญาเลยครับ สัญญาที่ผมให้ไว้กับคนดูครับ ประมาณ 2 ปีที่แล้ว สัญญาที่ว่าถ้าผมได้ลูฟี่ลอมาเมื่อไหร่ ผมจะรีวิวลูฟี่ลอให้รับชมกันครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้มาแล้ว โอ้โห รอกันมาอย่างยาวนานครับ ตั้ง 2 ปีกว่าๆเลยนะ ลูฟี่ลอเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ฉลอง4 ปีมั้งประมาณ 4 ปีครับของเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ แล้วตอนนั้นผมก็เปิดไม่ได้ คือผมเปิดกาชาตอนช่วงนั้นน่ะ เปิดไปประมาณ 10-20 รอบมั้งไม่ออกเลยครับ แต่ตอนนี้ได้มาแล้ว ซึ่งการได้มานั้นผมก็ได้มาจากนี่ครับ ซึ่งลูฟี่ลอครับมันเป็นตัวละครที่ถ้าสมัยนี้ก็นับว่ามันค่อนข้างจะเก่าพอประมาณแล้ว และอาจจะมีบางคนครับคิดว่าแลกซื้อมาเนี่ยพี่แลกซื้อมามันคุ้มเหรอ มันจะได้ใช้งานเหรอ อย่าดูถูกลูฟี่ลอครับ ลูฟี่ลอนั้นเป็นตัวละครแรกๆครับของเกม One Piece Treasure Cruise ที่มัน buff แรงมากๆ skill ของลูฟี่ลอครับเป็นอะไรที่ buff ได้แรงมากๆครับและใช้ได้จนถึงปัจจุบันนี้ skill กัปตันก็ดี ไม้ตายก็ดี skill เปลี่ยนตัวก็โคตรดีนะครับ ประโยชน์ของลูฟี่ลอนั้นยังมีอยู่นะครับ ยังไม่ใช่เป็นตัวละครที่เก่าแล้วเล่นไม่ได้แล้วเนาะยังเล่นได้อยู่ยังดีอยู่นะครับ เราจะมาเริ่มรีวิวกันจาก skill กัปตันกันก่อนครับ เริ่มจาก skill กัปตันของลูฟี่นะครับ กัปตันก็คือ จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทุกตัวทุกสายทุกสี 3.5 เท่า เพิ่มเลือดให้ 1.25 เท่า สั้นๆ ง่ายๆครับเป็นตัวละครที่จะเพิ่มพลังให้กับทุกตัวทุกสายทุกสีเนาะก็จะจัดทีมค่อนข้างจะง่ายมากๆครับ เพราะใส่ตัวละครอะไรเข้าไปก็ได้ ลูฟี่ก็จะเพิ่มพลังให้นะครับ ต่อไปคือลอครับ กัปตันของลอก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทุกตัวทุกสายทุกสี 3 เท่า เพิ่มเลือดให้ 1.25 เท่า และก็จะฮิวเลือดครับ 0.5 เท่าของค่า RCV ต่อการกด Perfect 1 ครั้งตอนจบ turn เนาะ ก็ยิ่งกด Perfect มากยิ่งฮิวเลือดแรงนะครับ 1 ครั้ง 0.5 เท่านะครับ ค่อนข้างจะดีนะ มีการฮิวเลือดนะครับ ส่วน skill กัปตันของร่างคู่ กัปตันร่างคู่ก็คือ จะเพิ่มพลังโจมตีให้ 4.5 เท่า เพิ่มเลือดให้ 1.25 เท่า และก็จะฮิวเลือดให้ 1 เท่าของค่า RCV ต่อการกด Perfect 1 ครั้งตอนจบ turn นะครับ ซึ่งจะเพิ่มให้กับทุกตัวทุกสายทุกสีเนาะ ก็ถือว่า skill คู่นั้นก็แรงขึ้นมานะครับ แรงขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะ skill กัปตันของลูฟี่กับลอนั้นถ้าจะวัดกับในปัจจุบันนี้ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แรงมากเนาะ พวกลูฟี่งูหรือไม่ก็โรเจอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแรงกว่า หรือไม่ก็ซันจิโอโซบะก็ดูแรงกว่านะครับ แต่ผมคิดว่าจุดเด่นๆของลูฟี่ลอก็คือมันมีการฮิวเลือดครับ ยิ่งกด perfect ยิ่งฮิวเลือดได้เนาะก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ฮิวเลือดได้ และก็จัดทีมค่อนข้างจะง่ายมากๆนะครับ แต่จุดเด่นๆที่แท้จริงของลูฟี่กับลอก็คือ skill ไม่ตาย และก็ skill เปลี่ยนตัวครับ skill ไม่ตายครับ ซึ่ง skill ไม่ตายนั้นก็จะแบ่งออกเป็น skill ไม่ตายของลูฟี่กับ skill ไม่ตายของลอนะครับ ของลูฟี่ครับก็คือจะทำ damage 400 เท่าของพลังโจมตี ใส่คู่ต่อสู้ 1 ตัวครับ ซึ่งค่อนข้างจะแรงนะ 400 เท่าใส่ 1 ตัวครับ และก็จะ buff ทำให้ลูกแก้วสีเขียว ลูกแก้วสีฟ้า เป็นลูกแก้วตรงสีของทีม 1 turn และก็จะ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วให้กับทุกตัวทุกสายทุกสี 2.5 เท่า 1 turn อันเนี้ยคือจุดเด่นที่มันเด่นมากๆ 2.5 เท่าถามว่ามันแรงขนาดไหน มันแรงเท่ากับ skill ไม่ตายของไคโด vs Big Mom แรงเท่ากันนะครับ หรือแรงเท่ากับ skill ไม่ตายของโอเด้งครับ แรงเท่ากันนะครับ ลูฟี่กับลอนี้ถือเป็นตัวละครแรกๆของเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ ที่ buff ได้แรงถึง 2.5 เท่าเนี่ย มันแรงโคตรๆครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณไม่มีโอเด้งหรือคุณไม่มีพวกไคโด vs Big Mom ในการ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วแรงๆให้ คุณเอาลูฟี่ลอครับ ลูฟี่ลอไปใช้ได้แทนครับ เพราะลูฟี่ลอนั้นมันก็ buff แรงเท่ากับพวกโอเด้งหรือไคโด vs Big Mom เหมือนกันนะครับ เห็นไหมมันแรงมากๆครับ อย่าดูถูกลูฟี่ลอเด็ดขาดนะครับ และก็จะเปลี่ยนเป็นร่างคู่ครับ3 turn เนาะ ส่วน skill ไม่ตายของลอครับก็คือ จะทำ damage 75 เท่าของพลังโจมตี ใส่คู่ต่อสู้ทั้งหมดแบบทะลุเกราะป้องกันนะครับ อันนี้ก็ดีอยู่นะ เป็นการแบบปล่อย damage ให้มันทะลุเกราะป้องกันนะครับ แล้วก็จะมีการ buff ลูกแก้วสีเขียว ลูกแก้วสีฟ้า เป็นลูกแก้วตรงสีของทีมครับ แล้วก็จะมีการ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วให้กับทุกตัวทุกสายทุกสีครับ 2.5 เท่า 1 turn เนาะ skill ไม่ตายของลูฟี่กับลอนั้นจะแตกต่างกันแค่การทำ damage ครับ ลูฟี่นั้นจะทำ damage ใส่ตัวเดียว ลอนั้นจะทำ damage ใส่ทุกตัวเนาะ ส่วน buff ก็จะ buff เหมือนกันนะครับ คือ buff เอฟเฟกต์แก้วให้ถึง 2.5 เท่า 1 turn นะครับ คือไอ้คำว่า 2.5 เท่าเนี่ย ข้อดีก็คือมันแรง 2 ก็คือมันสามารถ buff ให้กับทุกตัวทุกสายทุกสีด้วย มันเลยมีประโยชน์มากๆนะครับ เพราะไคโด vs Big Mom นั้นมันจะ buff ให้แค่สีพวกสีแดง สีม่วง สีเหลืองเนาะ แต่ลูฟี่กับลอนั้นมัน buff ให้กับทุกตัวทุกสายทุกสีนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่าพอสมควร แต่ก็ buff แรงมากๆ และอย่ามองข้ามเลยครับ และความเก่งกาจของลูฟี่กับลอครับยังไม่จบเพียงแค่นั้นครับยังมี skill ติดตัว แล้วก็ skill เปลี่ยนตัวครับ skill ติดตัวครับหรือ skill ลูกเรือครับก็คือ ตัวเองสามารถกันการปิดกั้นไม้ตาย และก็กันช็อตถึง 99 turn ครับลูฟี่กับลอนั้นพวก buff ปิดไม้ตาย และก็ buff ช็อตไม่มีผลกับลูฟี่กับลอนะครับถือว่าอันนี้แจ่มมากๆครับกันถึง2 buff ถึง 99 turn ครับค่อนข้างแจ่มมากๆ แล้วก็ skill เปลี่ยนตัวครับก็คือ เมื่อกดเปลี่ยนตัวครับก็จะล้าง buff ปิดกั้นลูกแก้วของตัวเองออก 99 turn และก็จะเปลี่ยนลูกแก้วของตัวเองรวมถึงลูกแก้วมืดมนครับเป็นลูกแก้วตรงสี และก็จะ buff พลังโจมตีให้กับตัวเอง 2 เท่า และทำให้ตัวเองครับตีแบบทะลุเกราะทุกอย่างด้วย 1 turn นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะดีมากๆครับคือล้าง buff ปิดกั้นลูกแก้วได้ด้วยตั้ง 99 turn 99 turn นี่มันค่อนข้างจะโคตรว้ามากๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วตัวเองด้วยเป็นลูกแก้วตรงสี และก็ buff พลังโจมตีให้ 2 เท่าตัวเอง 1 turn และ buff ทำให้ตัวเองนั้นตีแบบทะลุเกราะทุกอย่าง 1 turn ด้วย อันนี้ skill เหมือนกับ ไคโด vs Big Mom ในร่างของ Big Mom นะครับ Big Mom นั้นก็สามารถทำได้ buff ทำให้ตัวเองนั้นตีทะลุเกราะได้ลูฟี่กับลอนั้นก็ทำได้เหมือนกันทำให้ตัวเองนั้นตีแบบทะลุเกราะได้เหมือนกัน แต่บิ๊กมัมของไคโด vs Big Mom นั้นต้องทำตามเงื่อนไขของ skill VS ถึงจะใช้ได้ แต่ลูฟี่ and ลอนั้นไม่ต้องทำตามเงื่อนไขเลยครับ ไม่มีเงื่อนไขเลยแค่คุณกดเปลี่ยนตัว แค่กดเปลี่ยนตัวปุ๊บลูฟี่กับลอนั้นก็สามารถโจมตีแบบทะลุเกราะป้องกันได้แล้ว เห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างจะโคตรว้ามากๆ และดีมากๆครับลูฟี่กับลอครับ 6 ดาว และก็ skill ครับของ Pirate Label ครับหรือในโหมดของ PVP นะครับ skill ไม้ตายครับที่เลเวล10 ครับก็คือ จะทำ damage ครับ 1,700 ครับใส่คู่ต่อสู้ในระยะ และก็ทำ damage อีก 1.45 เท่าใส่คู่ต่อสู้อีก 1 ตัวครับ จะมี damage 2 ต่อครับ damage 1 1,700 damage 2 ก็คือ 1.45 เท่านะครับ ค่อนข้างจะจำอยู่นะ และก็จะ buff พลังโจมตีให้กับทุกตัวทุกสายทุกสีครับ อีก 15 วิด้วยกันนะครับ skill ไม้ตายถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับ ดีมากๆเลยคือมัน buff ได้ และทำ damage ได้ แถมเป็น damage แบบ 2 ต่อด้วย ซึ่ง damage 2 ต่อนั้นก็จะคล้ายๆกับโอเด้งครับ คล้ายๆกับโอเด้งเลยนะครับ และก็ skill ติดตัวครับก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทุกตัวทุกสายทุกสีครับ สั้นๆ ง่ายๆ คือแค่เพิ่มพลังโจมตีเนาะ skill ของในโหมด Pirate Label นั้นโดยรวมผมคิดว่ามันก็ เล่นได้อยู่นะ เล่นได้ครับ จัดทีมง่ายเล่นได้ครับ เพราะจัดทีมใส่ลูฟี่กับลอนั้นใส่ในทีมไหนก็ได้ เพราะมันเพิ่มพลังโจมตีให้กับทุกตัวเนาะค่อนข้างจะเล่นง่ายครับ ส่วน skill ในโหมดปกตินั้นค่อนข้างจะดีมากๆ จุดอ่อนในสมัยนี้ก็มีแค่ skill กัปตันครับ ที่กัปตันนั้นค่อนข้างจะเพิ่มพลังได้น้อยมากๆ แค่ 3 เท่า 3.5 เท่า หรือ 4.5 เท่า ซึ่งมันค่อนข้างจะน้อยเนาะเมื่อเทียบกันในปัจจุบันนะครับ แต่ไม่ตาย skill ไม่ตาย skill เปลี่ยนตัว skill ติดตัวนั้นค่อนข้างจะดีมากๆ และใช้ประโยชน์ได้จริงๆครับในปัจจุบันนี้เนาะ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเก่าแล้วพอประมาณ แต่ก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปครับเราไปลงด่านให้รับชมกันครับ มาลุยกันเลยครับ ก็เอาจริงๆนะผมคิดว่าทุกคนแหละคงจะเห็นการโจมตีหรือ skill ของลูฟี่ลอกันมามั่งแล้ว แต่ ผมนั้น แทบไม่เคยเห็นครับ และยิ่ง skill ไม่ตายนั้น ผมไม่เคยเห็นเลยนะ ผมไม่เคยกดดูเลย แล้วก็ผมไม่เคยยืมของเพื่อนมาใช้เลย อาจจะยืมมาสักประมาณ 5-6 ครั้งนะ แต่ก็แค่ 5-6 ครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะมาดู skill และการโจมตีกันแบบเต็มๆนะครับ เริ่มจากการเปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนตัวครับ แล้วก็จะมีการ buff พลังโจมตีและ buff ทำให้ตัวเองครับ ตีแบบทะลุเกราะป้องกันได้เนาะ ซึ่ง buff พลังโจมตีไป 2 เท่านะครับ ก็ ลอของผมนั้น พลังโจมตีเพิ่มไป 51,000 ครับ และลอของเพื่อนมี buff โจมตีเพิ่มไปถึง 100,000 นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเพิ่มมากกว่า 2 เท่านะครับ มาตีครับ ล่อ ดูสวยงามนะครับ เป็นการกางรูมนะครับ แล้วก็ลูฟี่ครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครเก่าๆที่ skill โจมตีท่าโจมตีเนี่ย ค่อนข้างจะดูสวยงามนะครับ คือลูฟี่กับลอเนี่ยผู้เล่นใหม่บางคนครับ ก็จะไม่รู้ว่าลูฟี่กับลอนั้นสามารถตีแบบทะลุเกราะป้องกันได้ โดยการกดเปลี่ยนตัวเนาะ skill เปลี่ยนตัวในการตีทะลุเกราะป้องกันได้นั้น ผมเชื่อว่ามันเป็น skill ที่ เข้าขั้นว่าเป็น skill ลับก็ว่าได้นะ <laughs> เพราะบางคนนั้นไม่ได้อ่าน skill เนาะพอไม่ได้อ่าน skill ปุ๊บก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่ามันตีแบบทะลุเกราะป้องกันได้ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ สมมุติเราเจอพวกเกราะ barrier เป็นครั้ง แล้วก็สามารถกดเปลี่ยนตัวปุ๊บ และกดตีทะลุเกราะได้นะครับ ค่อนข้างจะจำมากๆเลยนะ buff ก็แรงทะลุเกราะได้ กัปตันก็เล่นง่ายๆครับ จัดทีมง่ายนะครับ skill ติดตัวค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ การปิดไม่ตายและการช็อตถึง 99 turn นะครับ แล้วก็ skill ไม่ตายครับ เริ่มจาก skill ไม่ตายของลูฟี่ก่อนนะครับ skill ไม่ตายของลูฟี่กับลอนั้นจะ skill อาชาของ skill ไม่เหมือนกันนะครับ ลูฟี่ครับ
ぶっ飛ばす。ゴムゴムの。
แล้วก็ลอครับ คือตัวคู่เนี่ยตัวคู่ทุกตัวเนี่ยส่วนมาก skill นั้นจะเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนเป็น A หรือเปลี่ยนเป็น B พอคุณกด skill ไม่ตายปุ๊บ skill นั้นฉากของ skill ก็จะเหมือนกันทุกตัวนะครับแต่ลูฟี่กับลอนั้นไม่ใช่ คุณเปลี่ยนเป็นลูฟี่ skill ฉากของ skill อย่างหนึ่ง คุณเปลี่ยนเป็นลอฉากของ skill อีกอย่างหนึ่งนะครับค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่พิเศษมากๆครับลูฟี่กับลอครับ การรีวิวลูฟี่กับลอครับก็มีประมาณนี้เนาะก็เป็นตัวละครที่ผมอวยค่อนข้างจะเยอะนะ คือถึงจะอวยครับแต่มันก็เก่งจริงๆนะครับแล้วก็ลูฟี่กับลอนั้นเป็นตัวละครที่ผมแนะนำว่าทุกคนควรมีนะครับทุกคนควรมีนะเพราะมันหาง่ายมากๆ ผู้เล่นใหม่หาง่ายมากๆ ก็วิธีการหาครับผมแนะนำว่าให้เข้ากลุ่มมาครับกลุ่มของผมเนาะลิงก์ใต้คลิปครับและวิธีการหาง่ายๆก็คือเข้าไปในประกาศกลุ่มครับผมสอนวิธีการหาไว้แล้ว ซึ่งมันง่ายจริงๆนะครับแนะนำเลยว่าผู้เล่นใหม่ทุกคนควรมีนะครับลูฟี่ลอครับเก่งมากๆครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่าลืมนะสวัสดีครับ